สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสาระการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกราคายังคงวิ่งเหมือนเดิมโดยเฉพาะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ที่ยังปรับตัวแข็งค่าอยู่นะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้คุณ Jerome Powell เนี่ยจะไม่ได้แสดงทัศนะเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขานะครับได้ พูดออกมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับการออกกฎหมายควบคุมแล้วก็สร้างความโปร่งใสให้แก่ตัว DeFi นะครับ แล้วก็ Cryptocurrency นะว่าในอนาคตนะครับเขาอยากจะให้จัดทำกฎหมายที่มันสามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็ ทำให้มันเป็นกิจจลักษณะมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ตลาดเลยมองว่าถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะตัดกำลังคู่แข่งนะครับ ไม่ให้แข็งค่ามากกว่า ยู เอส ดอลลาร์ รวมทั้งเป็นการปกป้องสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ให้ยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นั่นเอง ก็อาจจะเป็นการวางแผนในอนาคตเพื่อที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้ตัว ยู เอส ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอีกครั้ง เราดูได้จากอะไรนะครับ ถ้าเราดูจาก ยู เอส Index นะ อันนี้เป็นกราฟประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ราคาก็ได้เบรก สามเหลี่ยมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แปลว่าเป้าหมายในการขึ้นตามเทคนิคนะครับ ก็ยังสามารถปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับ สำหรับตัว ยู เอส Index นะครับนะ ใครที่ เล่นหน้าบายไว้นะครับ อันนี้ก็อาจจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ข่าวจาก ทาง รอยเตอร์ นะครับ ก็เป็นข่าวที่นักวิเคราะห์นะจากทาง Morgan Stanley เนี่ยนะครับ ออกมาบอกว่า แน่นอนครับ ยู เอส ดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้นนะครับ และถ้ายิ่งคงแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อาจจะทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินในอนาคตได้นะครับ เพราะอะไร ถ้าเราดูในตลาดหุ้น Wall Street เนี่ย หุ้นยังคงตกอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาแนะนำว่าอย่าเพิ่งช้อนซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าช้อนซื้อตอนนี้ช้อนอาจจะหักได้นะ เราลองดูราคาของดัชนี Wall Street เมื่อวานนี้นะครับ ราคายังคงเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับ แล้วก็ได้มีการเบรกโลเก่าลงมาแล้วด้วยนะครับ สำหรับดัชนีดาวโจนส์นะ ตอนนี้ก็อาจจะรอย่อขึ้นไปเพื่อที่จะหาจังหวะเซลล์นะครับ น่าจะได้เปรียบกว่านั่นเอง แล้วก็ยังเป็นห่วงอีกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าแข็งค่าจนเกินไปเนี่ย การทำธุรกรรมต่างๆของสหรัฐในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ อย่างที่เราเคยจะเทรดกันมานะครับ อะไรก็ตามที่มันแข็งค่ามากเกินไป หรือว่าอ่อนค่ามากเกินไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าถ้าเกิดในอนาคตนะครับ เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเงินแข็งค่ามากเกินไปเนี่ย เขาจะมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรนั่นเองนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ อันนี้เป็นข่าวจากทาง Bloomberg นะครับ ก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปตอนนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สาเหตุมาจากการรั่วไหลนะครับของท่อ Nord Stream นะที่ใช้ส่งก๊าซไปยังเยอรมันแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีการรั่วไหลแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหานะครับ เหมือนกับว่าก๊าซที่ส่งไปยังยุโรปเนี่ยมันมี ปริมาณที่ลดน้อยถอยลงไปนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ราคาก๊าซเพิ่มสูงขึ้นพอราคาก๊าซเพิ่มสูงขึ้นทีนี้เนี่ย สิ่งสำคัญเลยที่จะเกิดขึ้นก็คือ ความกังวลในเรื่องของวิกฤตพลังงานนะครับตอนนี้เดือนเก้าและสิ้นเดือนและใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้วนะครับแล้วก็ประเทศในยุโรปเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ใช้ก๊าซธรรมชาตินะเพื่อรับมือกับฤดูหนาวนะครับด้วยหลายอีกหลายๆเหตุผลเลยนะครับอีกหลายๆสาเหตุที่ต้องใช้อะไรอย่างนี้นะก็ทำให้เกิดความกังวลนะครับว่าเงินเฟ้อในยุโรปยังคงไม่จบนะครับโดยเฉพาะใน เยอรมันนะครับแล้วก็ทางอังกฤษด้วยอันนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับก็ต้องดูว่าทางประเทศในยุโรปเนี่ยจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงนะครับถ้าไม่มีเงินเฟ้อก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับสกุลเงินนั้นๆในยุโรปก็อาจจะยังคงอ่อนค่าอยู่นะครับถ้านโยบายของธนาคารกลางยังไม่ตอบโจทย์หรือว่ายังไม่โดนใจนักลงทุนนะให้ให้สกุลเงินเหล่านี้กลับมาแข็งค่าได้นั่นเองนะครับ ส่วนข่าวในตารางในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะก็ หลักๆแล้วนะครับจะมีการ แถลงการนะครับของคุณคริสตินลากาดนะครับจริงๆช่วงนี้เนี่ยคุณลากาดพูดเนี่ยไม่ค่อยได้มีผลอะไร กับสกุลเงินยูโรสักเท่าไหร่นะครับนะถ้าจะมีผลต่อสกุลเงินยูโรโดยเฉพาะในคู่ อี ยู เนี่ยก็จะเป็นการแข็งค่าของทาง ยู เอส ดอลลาร์ซะมากกว่านะครับก็เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรที่สำคัญหรือว่าทำให้ราคาวิ่งอย่างเดียวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ ช่วงสามทุ่มนะครับจะมีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านที่รอปิดการขายนะครับของทางสหรัฐนะครับแล้วก็คำกล่าวคุณโพเวลอีกเช่นเคยครับเนี่ยอันเนี้ยอาจจะทำให้ราคาวิ่งได้นะครับคำกล่าวคุณโพเวลถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้กล่าวถึงดอกเบี้ยโดยตรงแต่อะไรก็ตามถ้ากล่าวและทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งได้นะครับนี่ก็อาจจะทำให้ตลาดผันผวนได้รวมถึงสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันนะครับก็ เรียกได้ว่ายังคงผันผวน นะครับยังคงผันผวนวิ่งอยู่ในกรอบนี้มา สักระยะแล้วนะครับสำหรับราคาน้ำมันเราก็รอดูนะครับถ้าเกิดว่า <coughs> หลุดโลลงไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงได้อีกนะครับตอนนี้ปัจจัยในฝั่งขาลงเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับจาก ประเด็นความต้องการในการใช้น้ำมันที่อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับตัวอื่นครับที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับก็จะมีตัวยูโรนะครับตัว อี ยู ตอนนี้ได้หลุดโลนะครับทำ new low ไปแล้วถึงแม้จะเป็น new low ที่ดูไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูใน time frame เล็กก็เรียกได้ว่าหลุดลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะใครที่เล่น อี ยู นะครับฝั่ง sell น่าจะยังคงได้เปรียบอยู่นั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นนะครับอ่าอย่างที่บอกไปดัชนี Wall Street นะครับก็ยังคงปรับตัวร่วงลงนะครับนะแล้วก็ราคาทองคำ นะครับ ราคาทองคำถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้นะครับราคาก็ยังคงปรับตัวอ่อนค่าได้อยู่นะครับจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่าช่วงบ่ายเขาจะขึ้นมา test ก่อนเพื่อลงต่อหรือว่าจะหลุดลงไปเลยนะครับเว้นแต่ว่าจะมีปัจจัยอื่นๆนะครับที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับหรือไม่ก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเดี๋ยวยังไงทาง ATFX จะ อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับปัจจัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับข่าวสารอาจจะมีไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะก็คือคำกล่าวของประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั่นเองนะครับอาจจะทำให้ราคาเกิดความผันผวนในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้เพราะฉะนั้นก็ Money Management กันให้ดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้ขอบคุณครับ